สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณิณนะคะ มาเล่นพีกีพีเดพี card อีกเช่นเคยในวันนี้เล่นใน Topic Content เอ่อเขาให้ความสำคัญกับเราเท่าไหนกันนะคะ อาจจะมา สัญลักษณ์น้อยหน่อยคือแค่สามกองหรือสามสัญลักษณ์นะคะ ก็เล่น น้อยเนาะสำหรับวันนี้โอเค เลือกจากสัญลักษณ์ที่ใช่ที่ชอบก็สัญลักษณ์แรกก็คือปากกามงกุฎสีชมพูนะคะ สัญลักษณ์ที่สองก็คือปากกา สายรุ้งเนาะสีเงิน แล้วก็สัญลักษณ์ที่สามก็คือปากกาน้องนกฮูกสีเทานะคะ ก็นึกถึงเขาคนนั้นก็ไปเลือก ฟังผลการทำนายตามสัญลักษณ์ที่ใช่ที่ชอบละกันนะคะ โอเค ก็ต้องขอบคุณน้องๆที่เสียสละเวลาอันมีค่า ในการเข้ามาทำ time stamp ให้กับพี่นะคะ ก็ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกปากกามงกุฎสีชมพูนะคะ กับ Topic Content เขาให้ความสำคัญกับเราเท่าไหนกันเนาะโอเค เดี๋ยวจะอ่านไปตามหน้าไพ่เลยนะคะ แบบไหนยังไง ขอดูหน่อยค่ะ เขาคนนั้นผู้ที่เลือกปากกามงกุฎสีชมพูนึกถึงเขาคนนั้นให้ความสำคัญกับเราเท่าไหนกันนะคะ Two of Pentacles อืม Nine of Cups The Magician อืม Ten of Pentacles สองเหรียญสิบเหรียญแปดเหรียญ อืม ก็โอเคนะ ถือว่าวาน ถือว่าดี ถือว่าดี <laughs> ขอดูต่อนะ ขอดูต่อ ถือว่าดี Seven of Swords เอ๊ะ ยังไงเนี่ย อืม เดี๋ยวดูต่อ The Fool The Chariot อืม King of Pentacles สรุปค่ะ เขาให้ความสำคัญกับเราเท่าไหนกันเนาะ อืม ขอดู Seven of Swords หน่อยสิ นิดนึง High Priestess เอ่อ โอเค อืม อ่ะ สรุปค่ะ Ten of Swords Two of Swords สิบเจ็ดคือสาม เจ็ดคือห้า อืม Knight of Wands Ten of Cups เอ รู้สึกแปลกๆ อืม เดี๋ยวพี่ขอคำนวณหน้าไพ่แป๊บหนึ่งนะ พี่จะได้รู้ว่าพี่ต้องอ่านสองเคสอีกหรือเปล่า เนาะ เออ เขาหรือคุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีเอ่อ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีกรกฎธาตุดินพฤษภกันย์มังกรได้นะคะ เอ่อ Two Pentacles เก้าถ้วย The Magician สิบเหรียญสองเหรียญ Seven of Swords อืม สิบแปด นายกวางสิบอ่ะโอเค พี่ไม่คำนวณจากสรุปทั้งหมดคือไม่คำนวณว่าเป็นเคสเราสามคนนะคะ พี่จะอ่านเป็นหน้าไพ่เดียวเลยเนาะ จากหน้าไพ่เนี่ยเป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วเขาก็ประพฤติปฏิบัติดีกับคุณ ดีพอตัวพอสมควรเลยนะคะ อืม แต่มันเป็นสองเหรียญขึ้นมาก่อนเนาะ ถามว่าเขาให้ความสำคัญกับคุณเท่าไหนกัน เอ่อ คุณอ่ะจะรู้สึกได้เลยว่าสิ่งที่เขาเอ่อทำกับคุณเปรียบเสมือนว่าคุณเนี่ยคือเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่มีความหมายในชีวิตเขาไปแล้วเนาะ แต่ต้องบอกเลยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ เอ่อ friendly มีตัวเลือกเยอะ มีความมั่นใจในตัวเองสูง การที่เขาแสดงออก สองเหรียญสิบเหรียญคือแปดเหรียญเนาะ เป็นการเขาที่เขาแสดงออกกับคุณน่ะ คือเขาจะรักมันเป็นแผนการ ต้องบอกว่ามันเป็นแผนการ เขารักษาคุณไว้ในความสัมพันธ์ คืออยากจะดูคุณไปเรื่อยๆก่อนอืม แต่ต้องบอกเลยนะ คนคนนี้คือจริงๆแล้วจากหน้าไพ่อะดูเหมือนว่าดี พอมันดู Seven of Swords มาปุ๊บเนี่ย เขายังไม่พร้อมที่จะ commitment นะคะ แล้วเขายังคิดว่าเขายังมีความสามารถ เอ่อ ความเป็นตัวตนของเขา เขายังมีความสามารถที่จะมีตัวเลือกคนอื่นเข้ามาในชีวิตเขาได้อีกนะคะ การที่เขาแสดงออกกับคุณเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันดีอะ เขาแสดงออกแบบเหมือนเราเป็นคนพิเศษ แต่ความสัมพันธ์นี้เขาไม่เคยบอกคุณเลยว่าคุณเป็นอะไรกับเขา ถูกไหมนะคะสำหรับหน้าไพ่ผู้ ผู้ที่มี energy แบบนี้นะ คือเขาจะไม่เคยบอกเลยว่า ไม่เคยออกจากปากเขาเลยว่าคุณและเขาเป็นอะไรกัน ในความสัมพันธ์นี้มีการแค่แค่คุณเนี่ยคิดไปเองว่าเขาให้ความสำคัญกับคุณ ซึ่งเขาก็ทำแบบนั้นจริงๆ เขาเปรียบทำกับคุณเปรียบเสมือนว่าเป็นคนที่ใช่จริงๆ แต่เขาไม่มีการพูด ไม่มีการบอกแบบชัดเจนหรือตรงไปตรงมากับคุณว่าเราเป็นอะไรกัน หรือในอีกกรณีหนึ่งอีกเคสหนึ่งก็คือว่า อยู่กันสองคนเขาอาจจะบอกว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา แต่เวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่น เขาไม่สามารถบอกใครได้ หรือมีการปิดบังความสัมพันธ์ ตรงนี้ไว้ไม่ให้ใครรู้ว่าคุณและเขาคบกันอยู่นะคะ ในแบบนี้นะ พูดง่ายๆว่าเขาเก็บรักษาคุณไว้ในความรักในความลับนะ โดยตัวตนของเขาเนี่ยคือเขายังต้องการที่จะ เป็นโสดอยู่นะคะ ยังมีอิสระยังอยากจะมีตัวเลือกในเรื่องของ commitment ความสัมพันธ์เนี้ย อีก พูดง่ายๆว่าเขายังไม่ได้จบที่คุณนะคะ อืม King of Pentacles มาบอกมายังไง บอกว่าคือเขาเป็นคนที่เลือกเยอะเลือกมาก ในเรื่องของความสัมพันธ์ เขาเป็นคนที่ตรอง ตรองดูเยอะนะคะว่าคนคนไหนคือเอ่อคนแบบไหนที่จะเหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับเขา เป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีนะที่การงานดี เป็นเจ้าของกิจการฐานะการเงินดี ก็ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ เขาก็เลยว่าคัดเลือกคนที่จะเข้ามาเป็น แม่ของลูกพ่อของลูกของเขานะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในการที่ว่าตอนนี้จริงๆเขาก็รักษาคุณไว้ก็รู้สึกดีกับคุณละค่ะ เอ่อคิดว่าเป็นไปได้ว่าก็น่าจะเป็นคุณในอนาคต แต่เขายังมองว่าเขายังน่าจะมีตัวเลือกต่อได้อีก เขาถึงได้สร้างคุณไว้เก็บคุณไว้ในความสัมพันธ์แบบลับๆ ที่เวลาออกสู่สาธารณชนแล้วเขาจะไม่บอกใครว่าเราเป็นอะไรกัน แต่เวลาอยู่กับคุณ เขาจะแสดงออกแบบเต็มที่เลยว่าเขาชอบคุณ เขารักคุณ คุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่จะต้องเดินต่อไปในความสัมพันธ์กับเขา นี่สิ่งที่เขาเป็นนะคะ เพราะว่าเขาเครียดแล้วก็วิตกกังวลกันว่า เขาเป็นคนที่เลือกเยอะพูดง่ายๆแหละ เขาต้องการเลือกคนที่ เอ่อสมบูรณ์แบบสำหรับเขาจริงๆนะคะสิบดาบ Two of Swords Knight of Wands สิบถ้วย เอ่อในตรงเนี้ยสรุปให้ได้ว่า เขาให้ความสำคัญกับเราเท่าไหนกัน อืม ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะมันมีสองดาบเกิดขึ้นมา ให้ความสำคัญกับคุณแค่ไหนกัน ก็คือพูดง่ายๆว่า หนึ่ง เขาก็ยังเลือกต่อไป สอง เขาก็ยังขาดคุณไม่ได้นะคะ เป็นสิบดาบสิบถ้วยตรงนี้เกิดขึ้นมาเนาะ ถ้าขาดคุณไปเขาก็เจ็บปวด แต่ถ้า แต่ถ้าเกิดเลือกคุณทีเดียว เขาก็กลัวว่าสิ่งที่เขาประมาณว่าเขายังต้องเจอคนที่ดีกว่านี้ไหม พูดง่ายๆว่าเขาก็เอ่อกักคุณไว้ในความสัมพันธ์เป็น Two of Swords แบบนี้เนาะ ไม่ได้ให้ความชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาให้ความสำคัญกับเราเท่าไหนกัน ก็ต้องบอกว่าแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือพูดง่ายๆว่าเขาแคร์ความรู้สึกตัวเขามากกว่า มากกว่าที่จะแคร์ความรู้สึกคุณที่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ ต้องบอกเลยแบบนั้น เออถ้าเกิดพูดก็ตามนั้นก็คือว่า เออเขาแคร์ความรู้สึกตัวเขาเองมากกว่า มากกว่าที่แคร์ความรู้สึกคุณ ถ้าเกิดเขาแคร์คุณเขาก็ต้องให้ความชัดเจนกับคุณแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ในตอนนี้เดี๋ยวนี้และปัจจุบันนี้ไม่ใช่กักคุณไว้ในความสัมพันธ์ในความลับแล้วก็ยังเป็นทำตัวเหมือนว่ามีตัวเลือกอื่นไปเรื่อยๆแบบนี้อีกเพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องสรุปให้แบบนั้นนะคะว่าเขาให้ความสำคัญกับคุณ น้อยกว่าที่เขาให้ความสำคัญต่อตัวเขาเองนะคะแบบนี้นะโอเคเพราะว่าเขาคิดว่าถ้าจะมีหนึ่งถ้วยที่เหลือเนี่ยก็ต้องขอเป็นคนที่ สมบูรณ์แบบสำหรับเขาจริงๆแล้วเป็นไปได้นะคะว่าสองเหรียญเกิดขึ้นมาเนี่ยว่ามันมีไปไปกลับๆในความสัมพันธ์แบบนี้คือมันไม่เคยชัดเจนพอคุณต้องการความชัดเจนเขาก็หายไป เออแล้วเขาก็กลับมาใหม่ก็มาใส่แซงแกล้งทำก็ต้องบอกว่ามันเป็น The Magician เนาะเออเสแสร้งแกล้งทำให้ความสำคัญกับคุณเพราะว่าเขาแคร์ความรู้สึกตัวเขาเองมากกว่าแคร์ความรู้สึกคุณไงคะเพราะว่าเขาเขากลัวเขาเจ็บไงแต่เขาไม่กลัวว่าคุณจะเจ็บหรือเปล่า เนาะนี่สรุปให้สำหรับผู้ที่เลือกปากกาสีชมพูนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะพี่อ่านตามหน้าไพ่เด้ออืม ก็เป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับพี่ก็รายละเอียดใต้คลิปมีก็ดูราคาแอดไลน์จองคิวกันได้ค่ะขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการ subscribe ขอบคุณทุกการเดินทางขอบคุณที่เดินร่วมทางกับพี่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะมาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกปากกา เอ่อสายรุ้งสีเงินนะคะกับ topic content ที่ว่าเขาให้ความสำคัญกับเราเท่าไหนกันพี่ก็จะอ่านไปตามหน้าไพ่นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะ เพราะว่ามันเป็นดวงแบบโดยรวมนะคะไม่ได้เป็นดวงเจาะจงผู้ใดทั้งสิ้นนะโอเคขอดูหน่อยค่ะเขาคนนั้นผู้ที่เลือกปากกาเอ่อ สายรุ้งสี เงินนึกถึง เขาให้ความสำคัญกับเราเท่าไหนกันนะคะโอเค Seven of Swords Seven of Wands Temperance ขอดู Seven of Swords หน่อย Ace of Pentacles The Chariot Five of Swords The High Priestess Ten of Cups Ace of Cups Page of Swords สรุปค่ะ เขาให้สำคัญเขาให้ความสำคัญกับเราเท่าไหนกัน Ten of Swords อืม Three of Cups The Lovers อืม โอเค ใต้สำรับคือหกเหรียญ Six of Pentacles อืม เขาหรือคุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ราศีธนู ราศีกรกฎ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุลมเมถุนตุลกุม เมถุนได้นะคะ ราศีเมถุนเนาะ เออ เดี๋ยวคำนวณไพ่ก่อน อืม เหมือนกรณีเคสของ Third Party มากเลยเอ่อนะคะเอ่อเพราะฉะนั้นพี่ต้องอ่านเป็นสาเอ่อสองเคสอีกเช่นเคย เออ เนาะ เออ อ่านก็ต้องอ่านแบบนี้ อ่ะสำหรับเคสแรกที่ไม่ใช่ Third Party นะคะ ก็ต้องว่าเคสเกี่ยวกับเอ่อเราสองคนพอ ต้องบอกเลยนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ที่เกิดขึ้นมา คุณและเขาอาจแตกต่างในเชื้อชาติ ศาสนาภาษาระยะทางทัศนคติหรือสถานะนะคะเอ่อเป็นไปได้ว่าในความสัมพันธ์นี้ใครคนใดคนหนึ่งอาจที่ต้องทำงาน ต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลา นักรบทหาร นักบินตำรวจ หรือเป็นเซลล์ หรือที่ต้องทำงานที่ต้องมีการเดินทางเอ่ออยู่ตลอดเวลาและเวลามันจะคลาดเคลื่อนกัน คือพูดง่ายๆว่าเวลาคุณและเขาไม่ตรงกันในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะอืมสำหรับเคสที่ว่าเป็นเราแค่สองคนก่อนนะคะเอ่อในตรงนี้คือแรกๆเขาเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเขายังไม่ได้เข้ามาแบบจริงใจ หรือจริงจังสักเท่าไหร่ แต่ด้วยว่าอาจจะด้วยว่าหลายๆอย่าง สิ่งตรงนี้มันทำให้เขารู้สึกว่ายิ่งนานวันยิ่งได้คุยกับคุณ คุณยิ่งมันเป็นไฮมิเชนเนาะสิบถ้วยหนึ่งถ้วย Page of Swords เอ่อมีความรู้สึกว่าคุณเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกเขาไปแล้วอะในกรณีของเคสเราสองคนนะคะ พี่ต้องพูดคำนี้เนาะกลายเป็นว่าคุณเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกเขาไปแล้ว กลายเป็นว่าคุณเป็นหนึ่งถ้วยที่ไปเติมเต็ม ถ้าเขาไปเก้าถ้วยคุณก็เป็นหนึ่งถ้วยที่ไปเติมเต็มให้เป็นสิบถ้วย ตรงนี้ขึ้นมาเขาเลยรู้สึกแปลกๆกับคุณ แต่ด้วยว่าอะไรหลายๆอย่างที่ในตอนแรกที่เขาไม่ได้คิดจะจริงจัง หรือจริงแบบเต็มที่อะไรอาจจะเข้ามาเล่นๆก็ได้ ตอนนี้กลายเป็นว่าคุณไปเติมส่วนที่ขาดหายไปในความรู้สึกของเขา เขาก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้เนาะเขาเริ่มเครียด เพราะมันเป็นเก้าดาบทำไมถึงเป็นเก้าดาบถึงเครียด เพราะว่าอะไรหลายๆอย่างนี่มันไม่ได้ตรงกันไงคะ เพราะว่าความแตกต่างเชื้อชาติศาสนาภาษาระยะทางเนาะ ทัศนคติ สถานะ หรือก็บอกแล้วไงว่าใครคนใดคนหนึ่งก็เวลาไม่ตรงกันคือเวลาของเราไม่ตรงกันมันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันโตขึ้นไปได้ยากเนาะตรงนี้แหละอืมตอนนี้สิ่งที่เขาจะทำได้กับคุณก็คือว่ารู้สึกดีกับคุณแหละค่ะแต่ว่าขอเก็บความรู้สึกนี้ไว้ก่อนเพราะเขาก็เครียดมากเขาไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหาตรงนี้แบบนี้ แบบไหนไปแบบไหนยังไงนะคะเพราะฉะนั้นกับคำพูดที่เอ่อกับคำตอบคำถามอืม เขาให้ความสำคัญกับเราเท่าไหนกันสำหรับเคสเราสองคนนะคะสิบดาบ Three of Cups The Lover Six of Pentacles ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสิ่งที่เขาจะต้องให้คุณได้ตอนนี้เขารู้สึกดีกับคุณจริงๆ แต่ว่าเขาไม่สามารถแสดงออก กับคุณไปมากกว่านี้ได้แล้วเพราะว่าเขารู้สึกว่าในหลายๆอย่างในความสัมพันธ์เนี่ยมันยุ่งยากแล้วก็วุ่นวายมันยาก เกินคำบรรยายเออเพราะฉะนั้นเขาถึงได้วางสถานะคุณคือแค่เพื่อน ที่เขารู้สึกพิเศษเกินกว่าใครแล้วเขาหวังว่าวันหนึ่งเออแล้วเขามีการปฏิบัติกับคุณด้วยนะคะว่าเป็นเหมือนว่าเออคุณเนี่ยคือคนพิเศษกว่าใคร เออแล้วหวังว่าวันหนึ่ง อะไรหลายๆอย่างเนาะเออที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยกับเขาเนี่ย มันจะดีขึ้นไปกว่านี้แล้ววันนั้นมันค่อยว่ากันอีกทีเพราะฉะนั้นสรุปให้ว่าเขาให้ความสำคัญกับเราเท่าไหนกันก็คือว่าอืม ก็ให้ความสำคัญกับคุณ เกินกว่าคำว่าเพื่อนแต่ยังไม่ได้ใช่แผไม่ใช่แฟน เกินกว่าคำว่าเพื่อนแต่ยังไม่ใช่แฟนแล้วก็ เอ่อคุณก็คือคนที่อยู่ในใจเขาหวังว่าวันหนึ่งถ้าเป็นไปได้คุณจะเป็นคนที่ใช่ในอนาคตในชีวิตของเขานะคะนี่คือความสำคัญที่เขารู้สึกกับคุณนะคะสรุปให้สำหรับเคสแรกเราสองคนโอเคเรามาที่เคสที่สองนะคะ ในกรณีของ Third Party เนาะทำไมพี่ถึงอ่านต้องว่าถึง Third Party เพราะว่ามันมี The Chariot Chariot ก็คือมันมีความแตกต่างทางเชื้อชาติศาสนาภาษาระยะทางแล้วก็สถานะสถานะในตรงนี้ก็คือว่าเอ่อคุณและเขาอาจจะ มีคู่ด้วยกันทั้งคู่มี commitment ไปแล้วหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมี commitment ไปแล้วหรือมีคู่ที่มั่นหมายจงใจกันไว้แล้วอย่างนี้ก็ได้นะคะเอ่อการที่เขาเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณเขารู้สึกตอนแรกก็คือรู้สึกดีกับคุณแหละว่าเหมือนอยากจะลองอยากจะลองดูตอนในครั้งแรกคือเขาไม่ไม่คิดจะจริงจังในความสัมพันธ์กับคุณสักเท่าไหร่คืออยากลองดูอาจจะว่าในความสัมพันธ์กับคนเก่าๆของเขาหรือคนเดิมของเขาเนี่ยมันไม่หวือหวาหรือมันไม่ได้สร้างความเร้าใจอะไรกับเขาแล้วเขาเลยอยากลองของใหม่อยากลองอะไรใหม่ๆนะโดยการเจ็ดดาบ ก็คือทำลับหลังคู่ คู่ของเขามาและการมีปฏิกิริยามีความสัมพันธ์กับคุณนะคะแต่พอนานวันเข้าความรู้สึกการไม่จริงจังตรงนั้นกลายเป็นว่าจริงจัง เกิดขึ้นมากับคุณแต่ว่าด้วยสถานะก็ต้องบอกแล้วไงว่าเขามีคู่อยู่แล้ว นะคะหรือคุณก็มีคู่อยู่แล้วเอ่อไพ่สลับกันได้เนาะคุณก็ไปสลับกับเอาเองเอ่อเขามีคู่อยู่แล้วหรือว่าคุณมีคู่อยู่แล้วเนี่ยตรงเนี้ยถ้าจะจริงจัง หาความเป็นไปได้ได้ไหมมันก็ไม่ได้นะคะนี่ไงสิบถ้วยหนึ่งถ้วยเขามีคู่ที่มีคอมมิชเมนต์อยู่แล้วและหนึ่งถ้วยที่เกินมาล่ะจะให้ทำยังไงหนึ่งถ้วยที่เกินมามันก็จะต้องเป็นได้แค่ฮาพิเชตความรักในความลับที่อยู่ในใจหรือว่าตอนนี้เขาอาจจะประพฤติปฏิบัติกับคุณเป็นความลับ เอ่อความรักในความลับไปแล้วก็ได้นะคะในชั่วโมงนี้เอ่อเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญกับคุณ เท่าไหนกันในตอนนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณจะไม่ได้เป็นตัวจริงของเขา เนาะถ้าคุณมีคอมมิชเมนต์อยู่แล้วเขาก็จะไม่ได้เป็นตัวจริงของคุณความสัมพันธ์นี้ต้องดำเนินไปโดยอยู่ในความลับไปเรื่อยๆนะคะมันเป็นอุปสรรคปัญหาเป็นสิบดาบที่แก้ไขไม่ได้ แต่ว่าเลิกลากันได้ไหมก็เลิกไม่ได้ก็ยังเป็นในกรณีของ third party ความรักนี้มีเราสามคนอยู่มีการ give and take มีการดูแลกันและกันเยี่ยงเอ่อคนที่ใช่ แต่ในความเป็นจริงไม่สามารถเป็นคนที่ใช่ในชีวิตจริงของกันและกันได้เลยก็สรุปให้ได้นะคะว่าเขาให้ความสำคัญกับคุณแค่ไหนกันก็คือให้ความสำคัญกับคุณได้ก็คือขาดคุณไม่ได้ก็จริงแต่การขาดคุณไม่ได้ก็คือการ อยู่ในความลับอย่างนี้ไปตลอดนะคะนี่คือสรุป สำหรับผู้ที่เลือกเอ่อปากกา สายรุ้งสีเงินสำหรับเคสที่สอง Third Party เนาะโอเคเป็นดวงแบบโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับพี่ก็รายละเอียดใต้คลิปมีแอดไลน์จองคิว ก็ได้เนาะขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการ subscribe ขอบคุณทุกการเดินทางขอบคุณที่เดินร่วมทางกับพี่ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ค่ะมาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกปากกาน้องนกฮูกสีเทานะคะกับ Topic Content เขาให้ความสำคัญกับเราเท่าไหนกันเนาะพี่ก็จะอ่าน ไปตามหน้าไพ่แล้วก็ย้ำนะคะเป็นดวงแบบโดยรวมก็คืออ่านไปตามหน้าไพ่ เอ่อไม่รู้ออกมาแบบไหนเพราะฉะนั้นถ้าผลการทำนายไม่ใช่ไม่ชอบหรือคุณไม่ถูกใจก็ไม่ต้องคิดว่านี่ไม่ใช่ดวงของคุณนะคะดูคำๆก็พอเนาะโอเคเรามาดูกันนะคะว่าเขาให้ความสำคัญกับเราเท่าไหนกันเนาะสำหรับผู้ที่เลือกปากกานกฮูกสีเทานึกถึงเด้อ The Hangman Three of Wands อืม มันมีเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างกันเกิดขึ้นแล้วหรือยังคะ แล้วก็มีการรอคอยกัน รอคอยข้อความกันและกันไหมเอ่ย และอีกอย่างก็เป็นไปได้ว่ามีการเงียบในความสัมพันธ์นี้กันเกิดขึ้นแล้วเนาะ อืม Page of Swords Four Pentacles The World Queen of Swords ขอดู Hangman นี้ดิ Knight of Cups มันก็มีความสุขอยู่นะ อืม ถึงจะอยู่แบบอึดอัดอึดอัด <laughs> ในความสัมพันธ์นี้ <laughs> แต่ก็มีความสุขอยู่นะ อืม Queen of Swords Three of Pentacles เอ่อ Six of Wands Seven of Wands สรุปค่ะ เขาให้ความสำคัญกับเราเท่าไหนกัน อืม โอเค Queen of Wands Page of Cups Jade เออ แปดไม้ Ace of Wands ซึ่งเป็นในทิศทางที่ดีนะคะ อืม ทิศทางที่ดีแบบไหนยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันเนาะ เออ เดี๋ยวจะไล่ลัคนาราศีก่อน เขาหรือคุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุลมมิถุนตุลกุม อ่า ธาตุลมมาแล้วเนาะ อ่า อะไรอีก ราศีพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ อืม ต้องบอกเลยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ว่าเป็นรักระยะทางไกล เนาะ มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันผ่านแอปพลิเคชันเนาะ มีการติดต่อสื่อสารผ่านกันโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ เพราะมันมีสามไม้แล้วก็ The World มา เป็นไปได้ว่าเป็นรักระยะทางไกล ถ้าไม่ เอ่อ คุณและเขาอาจจะอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศตรงนี้กันก็ได้เนาะ ถ้าไม่ได้รักระยะทางไกลหรือ คุณไม่ได้อยู่ไกลกันไม่ได้อยู่ห่างกัน เอ่อ ก็มีความสัมพันธ์ที่แบบว่ามีการห่างกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์มีการเงียบหายกันไปในระยะเวลาหนึ่งแต่ยังมีการรอคอยกันและกันอยู่นะคะ ก็ต้องบอกเลยนะ อืม ถ้ามันมีการรอคอยกันและกันอยู่ถามว่าทำไมพี่บอกว่าในตอนต้นว่าในตรงเนี้ยก็มีความรู้สึกมันมีความสุขเล็กๆอยู่ อ๋อจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้มันเหมือนว่าเพิ่งเริ่มต้นในความสัมพันธ์นะนะคะพี่รู้สึกได้แบบนั้นเออคือมีการพูดคุยกันในรูปแบบของความเป็นเพื่อนไปก่อน แต่ว่าพูดคุยกันมาก็รู้สึกดีเพราะอะไรทำไมถึงว่าได้คุยกันแค่นี้ไปก่อนเพราะว่าก็บอกแล้วไงว่าเออหนึ่งคือระยะทางอาจเป็นปัญหา ในตรงนี้แล้วก็ เออเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าสำหรับผู้ไม่ใช่มีปัญหาเรื่องระยะทางเดี๋ยวพี่อ่านไปรวดเดียวแล้วกันนะคะเพราะเป็นดวงแบบโดยรวมพี่จะไม่แยกเรื่องระยะทางแล้วกันพูดง่ายๆว่าก็มีการรอคอยข้อความมีการห่างของความสัมพันธ์แล้วก็ระยะทางเป็นปัญหาเอาพี่จะอ่านเป็นภาพรวมไปเลยแล้วกันเนาะว่าเออ มันเหมือนเพิ่งคุยกันในเพิ่งเริ่มต้นเป็นความรู้สึกที่ดีๆอาจจะด้วยว่าระยะทางเป็นปัญหาหรือว่าความสัมพันธ์นี้พูดคุยมาในระยะเวลาหนึ่งแต่ยังไม่ได้ความชัดเจนว่าเราเป็นอะไรกันสักทีในตรงนี้นะคะมันก็เลยว่าในตรงเนี้ยก็คือ มีการเงียบหายกันไปในความสัมพันธ์เนาะแต่ก็ยังรักษากันไว้นะไม่ใช่ว่าบางคู่อาจจะไม่ได้เงียบหายไปเลยบางคู่อาจจะมีการติดต่อสื่อสารหรือคุยกันอยู่ก็ได้แต่บางคู่อาจจะมีการเงียบหายกันไปนะคะเอ่อในตอนนี้แต่คือสถานะคือการคุยกันเป็นเพื่อนกันอยู่เพื่อนพี่น้องกันอยู่ยังไม่ได้เกินเลยไปมากกว่านี้เนาะอืม แล้วเราก็มาสรุปกับการที่ว่าเขาให้ความสำคัญกับเราเท่าไหนกันต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณก็มีความสำคัญสำหรับเขานะคะเอ่อในระดับหนึ่งเลยคุณคือเป็นคนที่สร้างความสุขสนุกสนานทำให้เขามี passion ในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นมาได้แต่ว่าด้วยหลายๆอย่างถ้ายิ่งรักระยะทางไกลหรือมีความห่างในความสัมพันธ์เนี้ยหรือมีอะไรหลายอย่างที่แตกต่างกันเนี่ย เอ่อตรงนี้แหละที่มันเป็นปัญหาใหญ่ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณแค่ไหนก็ Page of Cups เนาะคุณมาสร้าง passion สร้างความสนุกสนานสร้างรอยยิ้มคุณดูดีมีเสน่ห์คุณสวยน่ารักแล้วคุณก็ดูเอ่อเป็นผู้หญิงที่เก่งนะคะถ้าเป็นผู้หญิงที่เข้ามาเอ่อดูคลิปพี่ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่ดูเอ่อ smart ดูดีหลายๆอย่างเนี่ยพูดง่ายๆว่าคุณสร้างความประทับใจให้กับเขาพอตัวพอสมควรเลยมันมีความสุขในความสัมพันธ์นี้จริงๆค่ะต้องบอกเลยนะคะแต่ว่าหลายๆอย่างสามไม้แปดไม้คือห้าไม้เนาะเออมันก็คือสภาพแวดล้อมอาจจะเป็นไปได้ว่าตอนนี้ จะด้วยสถานการณ์พี่ยังมองว่าสภาพแวดล้อมว่าเออในเรื่องสถานการณ์ยังไม่ได้ลงตัวอาจจะมาด้วยว่าสถานการณ์โควิดสถานการณ์ของโลกสถานการณ์ของสังคมหรือผู้คนรอบข้างยังไม่ได้เอื้ออำนวยให้กับการที่คุณจะมาเจอกันแล้วพูดปะพูดคุยกันหรือคบหาดูใจกันแบบจริงจัง กันตรงนั้นน่ะมันทำให้ว่ามันยังเก้ๆกังๆในความสัมพันธ์อยู่ว่ามันยังว่าเออในบางคู่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนในบางคู่ก็ยังไม่ได้ถือว่าเออเอาไว้เจอกันก่อนแล้วค่อยว่ากันก่อนว่าเราจะไปต่อแบบไหนยังไงต่อดีในความสำคัญในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะแต่ว่าพี่บอกเลยว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีเขาแค่รอเวลาตัวเขานะคะต้องบอกว่าเขาแค่รอเวลาอะไรหลายอย่างที่มันไม่เคลียร์มันไม่ลงตัวสถานการณ์รอบข้างผู้คนสังคมเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันจบลงแล้วพี่คิดว่าความสัมพันธ์นี้จะมีการพูดคุยสื่อสารกันเนาะและเติบโตเป็นไปในทิศทางที่ดีกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นสรุปให้ว่าเขาให้ความสำคัญกับเราเท่าไหนกันต้องบอกว่าคุณมีความสำคัญกับเขาเออมีอิทธิพลกับเขาในใจเขาพอสมควรอ่าถ้าคิดว่าเป็นเปอร์เซ็นต์พี่ให้ไปที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ถือว่าเยอะนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มคุยกันเขาแค่รอเวลากันได้เจอกันแค่นั้นถ้าเจอกันเมื่อไหร่ทุกอย่างพี่ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีกว่านี้เอ่อ คุณมีอิทธิพลในความรู้สึกของเขาและการที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ในตอนนี้มันทำให้เขาเป็น The Hangman ตรงนั้นทำได้อย่างเดียวก็คือการรอคอยการรออะไรหลายๆอย่างให้มันสถานการณ์มันดีกว่านี้หรือถ้าเกิดมีการเงียบหายในความสัมพันธ์นี้ไปก็ก็รอก่อนติดต่อสื่อสารกลับมาพูดคุยกันอีกเพราะฉะนั้นความสำคัญ คุณที่มีต่อเขาก็ต้องพี่ว่าบอกเลยว่าคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเขายังไม่ลงให้คุณเต็มที่แต่ในอนาคตต้องบอกเลยว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนี่สรุปให้สำหรับผู้ที่เลือกปากกานกฮูกสีเทาเนาะอ๋อ ก็เป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับพี่ก็รายละเอียดใต้คลิปมีเนาะอืม ก็แอดไลน์ดูราคาแอดไลน์จองคิวกันมาได้นะคะขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการ subscribe ขอบคุณทุกการเดินทางขอบคุณที่เดินร่วมทางกับพี่ค่ะขอบคุณค่ะ